ฟ้าใสอิ่มแล้วค่ะ ฟ้าใสเงยหน้าขึ้นจากถ้วยไอศครีม หลังจากจัดการกับมันจนหมด จินวัฒน์หยิบทิชชู่ไปเช็ดที่มุมปากบุตรสาว งั้นเรากลับบ้านกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวก่อน ชายหนุ่มเอื้อมมือไปกุมมือหญิงสาวไว้ แววตายามทอดมองเธอเชื่อมหวาน จนคนสบตาใจสั่น เธอยิ้มตอบกลับไป2 วันมานี่นายหัวจินวัฒน์ดีกับเธอมาก จนเธอคิดว่าระดับน้ำตาลในเลือดเธอคงขึ้นสูง และเป็นเบาหวานหัวใจเข้าสักวัน เพราะสามีข้างกายขยันหยอดคำหวานเหลือเกิน เราโกรธพี่หรือเปล่า เรื่องนายพัชระ ชายหนุ่มเอ่ยถามออกไป โกรธค่ะ ตารีไม่ชอบให้พี่วัดทำแบบนั้นกับคุณเพชร เพราะคุณเพชรเป็นคนดี ตารีไม่อยากให้เขารู้สึกแย่ไปมากกว่านี้ หญิงสาวตอบออกไปตามตรง ก็พี่หึงเรานี่นะ ชายหนุ่มยกมือหญิงสาวขึ้นแนบแก้มสาก หญิงสาวพิดใบหน้าคมเข้มเต็มตา หลังจากชายหนุ่มจัดการโกนหนวดโดยฝีมือเธอ ชายหนุ่มหน้าตาดุดันที่เธอเคยรู้จัก ก็เปลี่ยนไปราวกับเป็นคนละคน ซาตานร้ายกาจแปลเปลี่ยนเป็นเทพบุตรแสนหวาน ที่สาวๆต้องเหลียวหลังกลับมามองแทบทุกคน ดีใจก็ดีใจอยู่หรอก ที่มีสามีหน้าตาดี หล่อถึงขั้นพระเอกละคร แต่เธอเองก็ต้องมานั่งจิกตาไล่พวกสาวๆ ที่คอยยิ้มหวานทอดสะพานให้สามีเธอนี่สิ เหนื่อยมิใช่เล่นเลย ไม่ต้องหึงแล้วค่ะ เพราะหัวใจของตารีมีพี่วัดคนเดียว ใบหน้าแดงก่ำตอบออกไปด้วยท่าทางเขินอาย จินวัฒน์แทบจะอดใจไว้ไม่อยู่ ถ้าเป็นที่บ้านแล้วก็เขาต้องอุ้มภรรยาสุดสวยขึ้นห้องนอนอย่างไม่ต้องสงสัย หัวใจของฟ้าใสก็มีคุณพ่อกับคุณแม่เหมือนกันค่ะ เด็กหญิงเอ่ยขึ้นมาบ้าง ดวงตากลมโตใสซื่อจ้องมองบิดามารดา จีบกันด้วยความสงสัย คนทั้งคู่ผละออกจากกันด้วยความเขินอาย หัวใจของแม่ หัวใจของพ่อก็มีหนูเหมือนกันจ้า